สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่รับชม ไอช่องพลายเสาห้าครับผมก็ วันนี้ก็ มาทำการ มาดูหญ้ามาปลูกหญ้าเพิ่มนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ ฝนตกตลอดทั้งวันครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมก็ อันนี้จะเป็น หญ้าที่ผมซื้อ สวน ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็ ทำการมาปลูกเพิ่มนะครับ ก็ปลูกให้มันหนากว่าเดิมครับ มีการมาขุดร่องนะครับ วันนี้มากับ แฟนนะครับ ผมมาสองคนนะครับ มาช่วยกันปลูกนะครับ ผมก็ หญ้านี้จะปลูก ที่พันหญ้านะครับ ที่สั่งมานะครับ ปลูกอันนี้ก็ ผมก็มา มาปลูกเพิ่มอีกนะครับ มาปลูกซ่อมแซม ให้แบบมันหนานะครับ ก็สวนที่ซื้อใหม่ก็ ต้นใหญ่ดีครับ ผมก็ จะ ปลูกให้มันหนา แบบ ดาใหญ่มาก็ได้ตัดเยอะๆอย่างนี้ครับผม อันนี้ก็ วันนี้ก็ฝนตกด้วยครับผม มี ชุดกันฝนนะครับ วันนี้มากันสองคนนะครับ ก็ มา เสริมให้มันหนากว่าเดิมนะครับ อันนี้จะหญ้าที่ปลูก ที่สั่งมาพันมาจากศรีสะเกษนะครับ ก็ เนื้อที่นี้ก็ประมาณสามไร่เกือบสี่ไร่นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรครับ ถ้า ส่วนนี้ใหญ่เต็มที่ก็น่าจะกินได้เดือนกว่านะครับ ก็ ดูสังเกตดูต้นนะครับ เขาเกิด หนานะครับ ผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ ลองงบประมาณก่อนครับ ช่วงนี้งบประมาณก็น้อย ตอนแรกก็ว่าจ้างคนมาช่วยปลูกนะครับ ก็ เราก็ทำเองดีกว่าครับผม ก็ไม่มีงบที่จ้างเขานะครับ ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักครับผม ฝนตกแรงแล้วก็หยุด นี่ครับ ก็เกิดดีครับผม ไอ้เขียวๆนู่นถึงต้นต้นยูคาสุดนู่นนะครับผม ต้นยูคาสุดนู่นครับ ฝั่งนี้นะครับก็ ฝั่งนู้นก็สุด สุดพอดีครับ ต้นยูคาสุดนู้นพอดีครับ นี่ครับ ต้นยูคาสุดนู้นพอดีครับ ก็มาปลูกซ่อมแซมตรงที่ ไม่เกินนะครับ เพราะว่า <coughs> ขอโทษนะครับ บางต้นก็เราใส่ใช่ไหมครับ เพราะว่า มันจะมีเหมือนอ้อยนะครับ เหมือนต้นอ้อยนะครับ จะมีตามันนะครับ บางต้นตามัน แบบมันหักมันชำรุดมันก็ไม่เกิดนะครับ เราก็มาซ่อมแซมให้มัน หนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซ่อมแซมตรงตรง ตรงไหนที่ไม่เกิดนะครับ อย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้อย่าไม่เกิดเราก็ จะมาขุด ขุดแล้วก็ซ่อมแซมให้มันเกิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้มันหนาครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็ หางบประมาณก่อนนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยพวกยูเรียนะครับ เอาแบบยูเรียนะครับใส่นะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ยูเรียมันจะจะได้โตเร็วนะครับ เร่งในการเจริญเติบโตนะครับ จะมีมูลช้างด้วยนะครับ เอามาใส่ ใส่อย่าให้มันเป็นแบบหญ้าขึ้น แบบหญ้าแบบนี้ครับ ให้มันขึ้นนะครับ หญ้าเล็กๆอย่างนี้ เราใส่ไว้ครับ ใส่ข้างๆ อย่างนี้ครับผม ก็ ช่วงนู้นจะหนาหน่อยครับผม อ่า ช่วงนี้จะหนาครับ นี่ครับพันหญ้า ที่มีคุณพี่ช่วยพันหญ้าด้วยนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับผมก็ หญ้าเกิดสวยดีครับผม แต่ก็ยังขาดปุ๋ยนะครับ ก็ ท่านใดอยากช่วยเหลือปุ๋ยก็ได้นะครับผมก็ จะมาโรยตามร่องนะครับโรยตามร่องให้ เขาเกิดเร็วครับผมแล้วก็เอามูลช้างมาใส่ด้วยนะครับ ก็ปุ๋ยน่าจะอยู่ประมาณสอง สองสองเอสองกระสอบ กว่านะครับ เนื้อที่นี้ครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ งบประมาณก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ ยังแบบ หางบประมาณอยู่นะครับ ก็ท่านใดดูคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ควานอุ้ยนะครับ